ผลไม้ที่เหมาะสำหรับคนไข้เบาหวานก็คือจะมีส่วนประกอบของใยอาหารแล้วก็น้ำเนี่ยเยอะและมีส่วนประกอบของน้ำตาลเนี่ยต่ำนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสามารถคุมได้ดียิ่งขึ้นนะคะผลไม้ชนิดนั้นๆเนี่ยควรจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะดัชนีน้ำตาลก็คือถ้าผลไม้ชิ้นนั้นมีดัชนีน้ำตาลต่ำแสดงว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะหรือเพิ่มขึ้นในอัตราที่ต่ำนะคะส่วนถ้าหากว่าผลไม้ชนิดไหนมีดัชนีน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงก็คือเมื่อเราทานผลไม้ชนิดนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้เรียกว่าดัชนีน้ำตาลสูงนะคะต่อไปเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ10ผลไม้ที่คนไข้เบาหวานควรทานเพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะอันที่1ก็คือส้มนะคะไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวานส้มเช้งส้มโชกุนนะสารพัดส้มนะคะคนไข้เบาหวานสามารถที่จะทานได้นะคะในส้มเนี่ยอุดมไปด้วยกากใยนะใยอาหารนะคะแล้วก็วิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะและก็ที่สำคัญมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะช่วยป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเป็นหวัดบ่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญในส้มเนี่ยมีดัชนีน้ำตาลที่ค่อนข้างต่ำนะคะจะทำให้หลังจากที่เราทานส้มไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะแนะนำ 1-2 ผลต่อมื้อนะคะอันนี้สามารถทานได้นะส่วนที่ไม่แนะนำนะคะก็คือน้ำส้มคั้นนะคะเพราะว่าน้ำส้มคั้น1แก้วเนี่ยเกิดจากการคั้นส้มเนี่ยประมาณ 4-5 ลูกนะจะทำให้เราเนี่ยได้ปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ไม่แนะนำนะถ้าหากว่าใครอยากทานส้มแนะนำให้ทานเป็นส้มสดนะคะไม่แนะนำให้ทานเป็นน้ำส้มคั้นนะคะและที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าเราทานน้ำผลไม้บ่อยๆนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้น้ำตาลสูงได้กรดยูริกสูงนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดโรคเกาต์และความดันโลหิตสูงตามมาได้ด้วยนะคะมาถึงผลไม้ชนิดที่2ที่คนไข้เบาหวานควรทานนะก็คือฝรั่งนะคะในฝรั่งเนี่ยจะมีใยอาหารที่ค่อนข้างสูงนะคะและที่สำคัญเวลาที่เราทานฝรั่งนะจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานนะคะความอยากของหวานเนี่ยลดลงด้วยและที่สำคัญระดับน้ำตาลในเลือดเราเนี่ยลดลงด้วยดัชนีน้ำตาลก็ต่ำนะคะและก็ช่วยลดไขมันได้ด้วยนะแก้อาการเลือดออกตามไรฟันนะคะสำหรับคนไข้เบาหวานนะแนะนำมื้อละประมาณครึ่งผลนะคะ ผลไม้ชนิดที่3นะก็คือแอปเปิลนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือว่าแอปเปิลเขียวนะคะในกลุ่มแอปเปิลเนี่ยจะมีกากใยที่ค่อนข้างสูงนะคะดัชนีน้ำตาลต่ำสามารถทานแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะและที่สำคัญในแอปเปิลเนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์นะคะมีส่วนช่วยทำให้ลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะในแอปเปิลเนี่ยไม่ได้เป็นผลไม้ที่แนะนำเฉพาะคนไข้เบาหวานอย่างเดียวนะยังเป็นผลไม้แนะนำสำหรับคนไข้ที่มีภาวะไตวายไตเสื่อมได้ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะลดความดันโลหิตสูงได้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เนี่ยเราก็จะลดประมาณ 80% ของสาเหตุที่จะทำให้เกิดไตวายไตเสื่อมได้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันก็จะนำไปสู่ไตวายไตเสื่อมได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นการทานแอปเปิลวันละ 1-2 ผลเล็กหรือว่าประมาณครึ่งผลใหญ่เนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันเบาหวานป้องกันความดันโลหิตสูงและที่สำคัญป้องกันไตวายไตเสื่อมได้ด้วยนะคะอย่างเช่นที่มีคำกล่าวไว้ว่า an apple a day keep doctor away นะคะถ้าหากว่าเราทานแอปเปิลวันละ1ลูกนะเราก็จะสามารถห่างไกลการที่จะต้องไปพบหมอได้นะคะมาถึงผลไม้ชนิดที่4นะคะก็คือกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นผลไม้ประจำบ้านของครอบครัวไทยเรามาเนิ่นนานนะคะในกล้วยน้ำว้าเนี่ยมีกากใยที่ค่อนข้างสูงนะทั้งชนิดที่ละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะคะ1ก็คือช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แล้วแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ป้องกันอาการท้องผูกนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกบ่อยๆนะแนะนำให้ทานกล้วยน้ำว้าตอนเช้านะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะมาถึงผลไม้สำหรับคนไข้เบาหวานชนิดที่5นะคะก็คือสาลี่นะในสาลี่เนี่ยมีใยอาหารค่อนข้างสูงน้ำตาลต่ำนะคะสำหรับคนไข้เบาหวานแนะนำ 1-2 ผลต่อมื้อนะคะอันนี้สามารถทานได้นะคะผลไม้ชนิดที่6ก็คือมะม่วงดิบนะในมะม่วงดิบเนี่ยมีใยอาหารสูงมีน้ำตาลต่ำเช่นเดียวกันนะคะมีข้อแนะนำสักนิดนึงสำหรับใครทานมะม่วงดิบนะแนะนำว่าอย่าจิ้มน้ำปลาหวานให้เยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเราจะได้น้ำตาลจากเจ้าน้ำปลาหวานนี่แหละนะจะค่อนข้างเยอะจากตรงนี้นะคะผลไม้ที่เหมาะกับคนไข้เบาหวานชนิดที่7นะก็คือแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรเนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะเพราะว่าสามารถที่จะเคี้ยวได้ง่ายๆนะคะก็ที่สำคัญก็คือมีใยอาหารสูงนะทั้งใยอาหารที่แบบละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะคะอันนี้สามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดเราได้เช่นเดียวกันนะคะมาถึงผลไม้ชนิดที่8นะคะที่เหมาะสำหรับคนไข้เบาหวานนะก็คือชมพู่นะคะในชมพู่เนี่ยก็มีใยอาหารประเภทที่ละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะคะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ที่สำคัญในชมพู่เนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะลดความเสี่ยงในเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือดและช่วยป้องกันในเรื่องของมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะคะก็คุณประโยชน์แบบเต็มเปี่ยมเลยในชมพู่นะคะสามารถทานได้นะคะ มาถึงผลไม้ชนิดที่9นะคะก็คือมะละกอนะคะในมะละกอเนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะเพราะว่ามีกากใยอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะสามารถที่จะทานได้นะคะวันหนึ่งสักประมาณ 7-8 ชิ้นนะต่อมื้อสามารถทานได้นะคะและที่สำคัญนะในมะละกอเนี่ยจะมีวิตามิน A ที่ค่อนข้างสูงมีทริคอีกนิดนึงสำหรับใครที่ชอบทานมะละกอวิตามิน A ในมะละกอเนี่ยจะสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นถ้าหากว่าคุณทานพร้อมกับวิตามิน C นะคะให้เราสังเกตเวลาที่มีการเสิร์ฟมะละกอส่วนใหญ่แล้วก็จะแบบว่ามีการวางมะนาวฝานมาให้เราด้วย1ซีกอะไรอย่างนี้เพื่อให้เราเนี่ยบีบมะนาวลงไปในมะละกอมันจะทำให้วิตามิน A ในมะละกอเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะคะเน้นย้ำถ้าหากว่าคุณอยากได้วิตามิน A จากมะละกอเยอะๆคุณต้องทานคู่กับวิตามิน C นะคะมาถึงผลไม้ชนิดสุดท้ายนะคะที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลดระดับน้ำตาลในเลือดลงมาได้นะคะก็คือสับปะรดนะคะในสับปะรดเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันมีกากใยค่อนข้างสูงนะคะเมื่อไหร่ที่ใยอาหารค่อนข้างสูงมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำที่ไปดูดซับน้ำตาลเอาไว้ในตัวมัน ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดซึมใยอาหารเหล่านี้ได้นะคะ ก็เลยมีหน้าที่เป็นฟองน้ำเพื่อที่จะดูดซับน้ำตาลที่มันอยู่ในระบบลำไส้ของเราและขับถ่ายออกมานะคะ ช่วยทำให้ลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้นะสับปะรดนะคะ สามารถทานได้ประมาณ 6-8 ชิ้นคำต่อมื้อนะคะ และที่สำคัญก็คือในส่วนของสับปะรดเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยป้องกันในเรื่องของอาการท้องผูก แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ก็ครบลงไปแล้วนะสำหรับ 10 ผลไม้ที่คนไข้เบาหวาน หรือว่าคนไข้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยสามารถที่จะทานได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้มันมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ